สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ยังคงวนเวียนอยู่กับเทพเจ้าแห่งความตายค่ะ แต่ว่า EP นี้จะเป็นการเจาะลึกลงไปค่ะ มาดูกันค่ะว่าเราจะเจาะลึกลงไปหาเทพเจ้าองค์ไหนกัน ถ้าเราจะกล่าวถึงตำนานกรีกและเกี่ยวกับเทพเจ้าแห่งความตาย ก็จะหนีไม่พ้นองค์นี้เลยเนาะ ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องไม่ลับของเทพเจ้า Hades ค่ะ หรือว่าที่เราเรียกกันคุ้นๆปากว่าฮาเดสนั่นแหละ ด้วยอิทธิพลของสื่อสมัยใหม่ๆเนี่ยนะคะ สิ่งที่เราได้รู้จักแล้วก็มองเห็นเทพเจ้า Hades เนี่ยจะเป็นในฐานะเทพแห่งยมโลก ผู้ปกครองดินแดนแห่งความตายหรือว่าราชายมโลกนั่นแหละ เป็นผู้ที่ตัดสินชะตากรรมของดวงวิญญาณที่ล่วงลับ เป็นภาพจำที่ค่อนข้างจะดูมืดๆหม่นๆ แล้วก็ดูน่ากลัว dark ๆหน่อยถูกไหมคะ ซึ่งมันก็ทำให้แน่นอนแหละ มันก็คงไม่ค่อยมีใครอยากจะไปยุ่งเกี่ยวกับเขาสักเท่าไหร่ เพราะมันเองก็ไม่ใช่สถานที่ที่เราอยู่ๆอยากจะลงไปปิกนิกก็ลงไปได้เนอะ คราวนี้เราก็เลยอยากจะทำความรู้จักกับเขาอีกด้านหนึ่งว่าจริงๆแล้วตามตำนานเนี่ยเขากล่าวไว้ว่ายังไงกันบ้าง ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับเทพเจ้า Hades หรือว่าฮาเดสกันก่อนนะคะ Hades นะคะเป็นหนึ่งใน6โอรสธิดาของโคนอสแล้วก็รีอาค่ะ พี่น้องของเขาเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยซุสเทพเจ้าแห่งสายฟ้า Poseidon เทพเจ้าแห่งท้องทะเล ดีมิเทอร์เทพีแห่งเกษตรกรรมแล้วก็พืชผล เฮราเทพีแห่งการแต่งงาน แล้วก็เฮสเทียค่ะ เทพีแห่งเตาไฟ Hades นะคะ เขาไม่ได้ถูกเลี้ยงดูมาโดยพ่อหรอกค่ะ เพราะว่าโครนอสพ่อของเขาเนี่ยนะคะ ไล่จับลูกกินเข้าไปทีละคนทีละคน หลังจากที่ซุสนะคะรอดชีวิตมาได้จนเติบโตเนี่ย เขาก็ได้วางแผนทำการปลดปล่อยพี่น้องต่างๆค่ะ แล้วก็ก่อให้เกิดสงครามไททัน ซึ่งสำหรับเรื่องนี้เราจะเอาไว้เล่า EP อื่นๆนะคะ เพราะว่าเรื่องมันก็ค่อนข้างมีรายละเอียดมากเลยทีเดียวค่ะ และหลังจากที่ร่วมมือกันทำการโค่นโครนอส ในสงครามนั้นได้แล้วนะคะ ก็ถึงเวลาที่จะต้องแบ่งอาณาจักรกันค่ะ ซุสเนี่ยนะคะ เขาก็จะได้ครอบครองท้องฟ้าค่ะ ส่วน Poseidon เนี่ยก็จะได้ครอบครองผืนน้ำแล้วก็ท้องทะเลทั้งหมด และ Hades ก็จะได้ครอบครองยมโลก ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าขณะที่ซุสและ Poseidon เนี่ยได้ครอบครองอาณาจักรที่เต็มไปด้วยแสงสว่าง ผิดกันเลยกับ Hades นะคะ เขาต้องเดินทางลงสู่เงามืด แล้วก็เป็นดินแดนที่ไม่มีโอกาสที่จะได้เห็นแสงตะวัน คราวนี้เราจะมาดูบทบาทแล้วก็อำนาจของ Hades กันบ้างนะคะ เมื่อคนส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ พูดถึงยมโลกหรือว่านึกถึงยมโลกเนี่ย สิ่งแรกที่นึกถึงก็คือเป็นสถานที่แห่งการลงโทษ เป็นที่ที่ใช้ลงทัณฑ์สำหรับผู้ที่มีชีวิตหลังความตายนั่นแหละ แต่จริงๆแล้วเนี่ยอาณาจักรของ Hades เนี่ยไม่ใช่แค่นรกนะคะ เพราะอาณาจักรของเขาเนี่ยถูกแบ่งออกเป็น3ส่วนสำคัญๆค่ะ ส่วนแรกเนี่ยก็คืออีลิเซียม อีลิเซียมเนี่ยเป็นดินแดนแห่งความสุข เป็นสถานที่ที่วีรบุรุษหรือผู้ที่มีคุณธรรมเนี่ยจะได้พักผ่อนอย่างสงบสุขตลอดกาล สถานที่ที่2เนี่ยคือทุ่งแอสโฟเดลค่ะ เป็นสถานที่ที่วิญญาณธรรมดาทั่วๆไปเนี่ยที่ไม่ได้ทำความดี ไม่ได้ทำความชั่ว เขาก็จะต้องเดินเร่ร่อนอยู่ในทุ่งแห่งนี้ไปตลอดกาล ส่วนอีกสถานที่หนึ่งซึ่งเป็นที่ที่เราน่าจะได้ยินชื่อมากที่สุดก็คือทาทารัส เป็นคุกใต้พิภพที่มีความลึกที่สุดเลยค่ะ เป็นสถานที่สำหรับผู้ที่ทำบาปหนักมาก และเป็นสถานที่ของเหล่าไททันที่กบฏต่อเทพเจ้าค่ะ ในตำนานกรีกที่กล่าวเอาไว้เนี่ย Hades ไม่ใช่ผู้ที่ลงโทษวิญญาณนะคะ การลงโทษเหล่าวิญญาณทั้งหลายเนี่ยจะเป็นหน้าที่ของเราเอรินิสหรือว่าที่เราเรียกกันว่าเฟอร์รี่พวกเธอเนี่ยจะเป็นผู้ที่ทำการลงโทษเหล่าวิญญาณที่ทำบาปหนัก ส่วน Hades เนี่ยนะคะเขาเป็นเทพเจ้า หรือเป็นราชาแห่งโลกหลังความตายที่ทำหน้าที่รักษาสมดุลเท่านั้นค่ะ เขาก็เลยไม่ใช่ปีศาจค่ะ และเขาเองก็ไม่ได้มีความสุขกับการทรมานดวงวิญญาณต่างๆ มันเหมือนกับเขาเป็นเทพแห่งกฎเกณฑ์แล้วก็ความยุติธรรมณที่แห่งนั้นน่ะ อย่างที่กล่าวไปตอนต้นนะคะ ถ้าในสมัยนู้นๆที่เขายังมีความเชื่อเรื่องตำนานเรื่องพวกนี้กันอยู่นะคะ ถ้าเกิดว่าจะกล่าวถึงชื่อ Hades เนี่ยก็คงมีแต่ความหวาดกลัวเกิดขึ้น แต่จริงๆแล้วเนี่ย Hades เนี่ยเขายังมีฉายาอีกหลายอย่างมากเลยค่ะ ซึ่งฉายาแต่ละฉายาเนี่ยมันก็เป็นการสะท้อนถึงบทบาทนั้นๆของเขานะคะ ฉายาแรกเนี่ยก็คือพลูตอนหรือว่าพลูโตค่ะ หมายถึงเทพแห่งความมั่งคั่ง เพราะเขาเชื่อกันว่าทรัพย์สมบัติทั้งหมดเนี่ยอยู่ใต้ดินค่ะ โดยเฉพาะทองคำเนี่ยก็มีการซ่อนกันอยู่ใต้พื้นพิภพ ส่วนฉายาที่2ก็คือคริมินัสหรือว่าผู้ที่มีชื่อเสียง หมายถึงเทพที่ได้รับการยอมรับนั่นแหละค่ะ ฉายาสุดท้ายก็คืออิบูเลียสซึ่งก็คือผู้ที่ให้คำปรึกษาที่ดี หรือผู้ที่เข้าใจง่ายก็คือเขาจะคอยให้คำปรึกษากับเทพต่างๆ ในเรื่องของกฎแห่งชีวิตแล้วก็ความตายค่ะ ส่วนสัญลักษณ์ประจำตัวของ Hades เนี่ยนะคะ ที่เรียกได้ว่าไม่ว่าใครเห็นสัญลักษณ์พวกนี้ก็น่าจะต้องนึกถึง Hades เป็นอย่างแรกเนี่ยแหละ อย่างแรกเลยก็คือ Helm of Darkness ค่ะ หรือก็คือหมวกที่ทำให้ล่องหนได้ที่ถูกใช้ในสงครามไททัน แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครเคยดูคลิปของเรามาก่อนเนี่ย มันก็จะเป็นหมวกที่เพอร์ซิอุสเนี่ยใช้หลังจากที่สังหารเมดูซ่าแล้วก็ใส่มันเพื่อหลบหนีออกมา ถ้าใครยังไม่เคยดูก็ไปกดดูได้นะคะ เดี๋ยวจะขึ้น cover ไว้ให้ค่ะ ว่าหน้าตาคลิปเป็นประมาณนี้เลย อีกสัญลักษณ์หนึ่งก็คือเคอร์เบรอสหรือบางคนก็จะเรียกว่าเซอร์เบรัส มันก็คือสุนัขสามหัวผู้ภักดีนั่นแหละ พวกเขาจะทำหน้าที่เฝ้าประตูยมโลกไม่ให้วิญญาณเนี่ยหลบหนีไปไหน เอาจริงๆตามรูปที่จินตนาการออกมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะน่ากลัวมากเลยนะ ถ้าเราไปเห็นจริงๆเนี่ยมันแทบจะตายซ้ำใหม่ได้อีกรอบนึงเลยนะ ส่วนสัญลักษณ์ประจำตัวของเขาอย่างสุดท้ายก็คือแม่น้ำสติกส์ค่ะ เราก็จะมาแวะเล่าเรื่องแม่น้ำกันซะหน่อยนะคะ ตามที่เรารู้กันนะคะว่าไม่ใช่ว่าอยู่ๆดวงวิญญาณเนี่ยจะเดินทางไปยมโลกก็จะมาตีกรรเชียงหรือว่าฟรีสไตล์ข้ามแม่น้ำเส้นนี้ไปได้ มันจะต้องมีผู้พายเรือพาเขาข้ามแม่น้ำไปค่ะ ซึ่งตามตำนานเนี่ยก็จะมีแครอนทำหน้าที่ส่งดวงวิญญาณของผู้ตายเนี่ยข้ามแม่น้ำสติงแห่งนี้ค่ะ หรือบางตำนานเนี่ยก็จะกล่าวว่าเป็นแม่น้ำแอคเคอรอนค่ะ เพื่อไปสู่ดินแดนยมโลกของ Hades แล้วมันไม่ใช่ว่าดวงวิญญาณไหนๆที่ตายแล้วก็จะขึ้นเรือของแครอนแล้วก็ให้เขาพายข้ามแม่น้ำไปได้นะคะ มันมีความเชื่อว่าผู้ตายเนี่ยจะต้องมีเหรียญติดที่ปากหรือวางไว้ใต้ลิ้น เพื่อเป็นค่าโดยสารให้กับแครอน เรียกว่าโอบูลัส หากว่าใครเนี่ยไม่มีค่าโดยสาร วิญญาณก็จะไม่ได้ขึ้นเรือ แล้วก็จะต้องเร่ร่อนอยู่ระหว่างขอบเขตของโลกคนเป็น และดินแดนแห่งความตาย ไม่ใช่แค่วิญญาณที่ไม่มีเหรียญติดปากนะคะ วิญญาณที่ไม่ได้รับพิธีฝังศพอย่างถูกต้อง ก็จะถูกปฏิเสธจากแครอนเหมือนกันค่ะ พวกเขาเนี่ยจะต้องเร่ร่อนอยู่ในดินแดนชั้นนอกของยมโลก จนกว่าพิธีศพของเขาจะเสร็จสิ้นค่ะ เส้นทางสู่ยมโลกตามที่ได้หาข้อมูลแล้วก็อ่านมาเนี่ยนะคะ บางตำนานเนี่ยเขาบอกว่าแดนยมโลกเนี่ยตั้งอยู่ที่ขอบพิภพ วิญญาณเนี่ยจะต้องข้ามมหาสมุทรแห่งความมืด เพื่อไปถึงดินแดนแห่งความตายนี้ ส่วนอีกตำนานหนึ่งเขาก็จะบอกว่าเส้นทางสู่ยมโลกเนี่ยนะคะ ต้องผ่านถ้ำลึกแล้วก็ทะเลสาบใต้พิภพ ซึ่งเป็นช่องทางที่นำไปสู่แม่น้ำแอคเคอรอนค่ะ ตอนนี้เราพูดถึงแม่น้ำมาหลายแม่น้ำแล้ว เรามาดูกันบ้างดีกว่าค่ะว่าแม่น้ำแห่งยมโลกเนี่ยตามที่เราหาข้อมูลมาเนี่ยเขามีแม่น้ำอะไรบ้าง แม่น้ำสายแรกเนี่ยค่ะเขาจะชื่อว่าแม่น้ำแอคเคอรอนค่ะ เป็นแม่น้ำแห่งความโศกเศร้า เป็นแม่น้ำที่ไหลผ่านชั้นนอกของยมโลก ดวงวิญญาณที่รับการฝังศพที่ถูกต้องจะพามาที่นี่ก่อนขึ้นเรือข้ามฟากไปยังอาณาจักรของ Hades แต่บางตำนานเนี่ยนะคะ เขาก็เล่าว่าเหตุที่จะเกิดขึ้นเนี้ยมันจะอยู่ที่แม่น้ำสติกส์ 2ค่ะ คือแม่น้ำโคไซทัสหรือว่าโคคีทัสเนี่ยนะคะ เป็นแม่น้ำแห่งเสียงคร่ำครวญ เป็นแม่น้ำที่รวมดวงวิญญาณที่ไม่มีพิธีฝังศพ หรือไม่ได้รับเหรียญค่าโดยสาร เป็นเขตแดนที่เยือกเย็นค่ะ เต็มไปด้วยเสียงร้องไห้ของวิญญาณที่ถูกทิ้ง แม่น้ำสายที่3คือแม่น้ำสติกส์ เป็นแม่น้ำแห่งคำสาบานศักดิ์สิทธิ์ค่ะ เป็นแม่น้ำที่เขากล่าวว่าเทพเจ้าเนี่ยจะใช้สาบาน หากเทพองค์ใดทำผิดคำสาบาน พวกเขาเนี่ยจะต้องดื่มน้ำจากแม่น้ำสติกส์ และสูญเสียเสียงพูดเป็นเวลา1ปี และก็จะต้องได้รับโทษอันหนักหน่วงด้วยค่ะ แม่น้ำสายที่4คือแม่น้ำเฟลเกทอน เป็นแม่น้ำแห่งเปลวไฟ สายน้ำเนี่ยจะเป็นลาวาไหลผ่านเขตทาทารัสค่ะ ส่วนแม่น้ำสายสุดท้ายเรียกว่าแม่น้ำเลที เป็นแม่น้ำแห่งการลืมเลือน วิญญาณที่ดื่มน้ำจากแม่น้ำเลทีเนี่ยจะลืมเลือนชีวิตที่ผ่านมา เป็นแม่น้ำสำหรับวิญญาณต่างๆที่กำลังเตรียมตัวจะไปเกิดใหม่ค่ะ คราวนี้เราจะข้ามมาเล่าเรื่องราวความรักของเขากันบ้างนะคะ เพราะว่าเทพเจ้าตามตำนานกรีกเนี่ยเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่มีเรื่องของความรักเนาะ สำหรับ Hades เองเนี่ยเขาก็มีเรื่องนี้เหมือนกัน ว่ากันว่า Hades เนี่ยนะคะ เขาหลงรักเทพีองค์หนึ่งค่ะ ชื่อว่า Persephone เรามาทำความรู้จักกันว่า Persephone เขาเป็นใคร เขาเป็นเทพีแห่งดอกไม้ค่ะ และเขาก็เป็นบุตรสาวของดีมิเทอร์ จำได้ไหมคะว่าดีมิเทอร์คือใคร ดีมิเทอร์ก็คือพี่น้องของ Hades นั่นแหละ ก็คือประมาณว่าหลงรักหลานนั่นแหละ Persephone เนี่ยเป็นตัวแทนแห่งความอ่อนโยนบริสุทธิ์ เธองดงามแล้วก็เปี่ยมไปด้วยชีวิตชีวา ดูเป็นขั้วตรงข้ามของ Hades มากเลยเนาะ แบบนี้แหละเนาะก็ธรรมดาคนเรามักจะชอบในสิ่งที่ขาดเนาะ กลับมาต่อดีกว่า วันหนึ่งเนี่ยนะคะ ขณะที่ Persephone เนี่ยเขากำลังเดินเล่นอยู่ท่ามกลางสวนดอกไม้ Hades เนี่ยที่อยู่ใต้โลกพิภพเนี่ยก็คงมองขึ้นมา ก็เราๆว่าประมาณว่าเวลาที่เราแอบชอบใครเนี่ย แป๊บๆแล้วก็จะแอบส่องเขาถูกปะคะ นั่นแหละ เราคิดว่า Hades เองก็น่าจะออกแนวประมาณนี้แหละ อ่ะ ขณะที่ Persephone เนี่ยเดินเล่นอยู่ Hades เองเนี่ยเมื่อมองมาเห็นเนี่ยเขาก็คิดว่าจังหวะนี้แหละที่จะเป็นโอกาสที่จะทำให้เขาเนี่ยได้ขึ้นมาพบกับ Persephone ถ้าพลาดโอกาสเนี้ยก็คงไม่มีอีกแล้ว แต่บางตำนานก็บอกว่าในจังหวะที่ Persephone เนี่ยกำลังเดินเล่นเนี่ยเขาก้มลงไปเก็บดอกไม้ค่ะ จังหวะที่ดึงขึ้นมาเนี่ยมันมีดินติดขึ้นมาด้วย มันก็เลยเกิดการแยกเป็นรอยแตกของแผ่นดินออกมา จากนั้นก็มีรถม้าสีดำคันใหญ่ทะมึนปรากฏขึ้น นั่นก็คือ Hades ราชาแห่งยมโลกนั่นเอง เขาพุ่งขึ้นมาจากใต้พิภพค่ะ แล้วก็มาคว้าตัว Persephone ไปเลย แล้วก็พาลงไปยังยมโลกทันที โดยที่ไม่มีใครได้รู้เลยค่ะว่า Persephone หายไปไหน แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อล่ะ พอ Persephone หายไป แม่เขาก็ต้องตามหาถูกไหมคะ ลูกเขาหายไปทั้งคน พอดีมิเทอร์หา Persephone ไม่เจอ เธอก็เกิดความทุกข์เศร้าระทมมากเลยค่ะ เธอหมดหวังแบบสุดๆ แต่ก็ยังออกตามหา Persephone ไม่หยุดหย่อน ไม่ว่าเธอจะถามใคร ก็ไม่มีใครได้พบได้เห็น ไม่มีใครได้รู้ว่าชะตากรรมของ Persephone เป็นยังไง จนกระทั่งมีใครคนหนึ่งเนี่ยไปบอกให้ดีมิเทอร์เนี่ยไปลองหาเบาะแสจากเทพเฮลิออสดูค่ะ เพราะว่าเฮลิออสเนี่ยเขาเป็นเทพแห่งดวงอาทิตย์ เป็นผู้เฝ้ามองโลกอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นเขาน่าจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อได้รับเบาะแสนี้ค่ะ ดีมิเทอร์ก็เลยเดินทางไปหาเฮลิออส เพื่อขอให้เฮลิออสเนี่ยเปิดเผยความจริงให้เธอฟัง เฮลิออสเนี่ยก็เลยบอกว่า Hades เนี่ยแหละเป็นคนพา Persephone ไป ทำให้ดีมิเทอร์เนี่ยแทบใจสลายเลยค่ะ พอได้ยินเรื่องนี้ เฮลิออสเนี่ยหลังจากที่เห็นปฏิกิริยาของดีมิเทอร์เนี่ยเขาก็เลยพยายามจะปลอบใจดีมิเทอร์และบอกให้เธอเนี่ยคลายกังวล ตรงกันข้ามดีมิเทอร์เนี่ยควรจะภูมิใจด้วยซ้ำที่ลูกสาวเนี่ยได้ไปกับ Hades เพราะว่า Hades เนี่ยเป็นเทพผู้ทรงอำนาจเขาเป็นถึงราชาแห่งยมโลกเชียวนะ1ใน3ของจักรวาลเนี่ยมันก็อยู่ใต้มือของเขา และการที่ Persephone เนี่ย ได้แต่งงานกับ Hades เนี่ยมันก็หมายถึงว่าเธอจะได้เป็นราชินีแห่งยมโลก แล้วมันมีอะไรที่เธอจะต้องมานั่งกังวล แต่ว่าดีมิเทอร์เขาไม่ได้คิดแบบนั้นค่ะค่อยยังชั่วหน่อยเนอะไม่เป็นแม่ที่น่าผิดหวัง เธอเนี่ยก็ยังคงเศร้าโศกแล้วก็เสียใจมากค่ะที่สูญเสียลูกสาวไป และด้วยความทุกข์เนี่ยนะคะ เนื่องจากเธอเป็นเทพีแห่งเกษตรกรรมใช่ไหมคะ มันก็เลยทำให้เธอละเลยหน้าที่ค่ะ คราวนี้จะเกิดอะไรขึ้นล่ะ มันก็เลยทำให้ดินแดนบนโลกเนี่ยค่อยๆแห้งแล้งแล้วก็ไร้ชีวิต ไม่มีพืชผล ไม่มีผลผลิตทางการเกษตรใดๆงอกออกมาเลยค่ะ พืชผลทุกอย่างเหี่ยวเฉา แผ่นดินที่เคยอุดมสมบูรณ์กลับเป็นความแห้งแล้งทั้งหมด พอเป็นอย่างนั้นปุ๊บ มันก็ทำให้ไม่มีอาหาร ผู้คนก็เริ่มอดอยาก แล้วก็ล้มตาย พอซุสที่มองเห็นอยู่เนี่ย ก็เห็นว่ามันเกิดผลกระทบที่ใหญ่หลวงมากแล้ว ก็เลยจำเป็นต้องเข้ามาแทรกแซงค่ะ วิธีการก็คือเขาก็ส่งเทพเฮอร์เมสหรือว่าเทพแห่งการสื่อสารเนี่ยนะคะ ลงไปยมโลกค่ะ เพื่อไปคุยกับ Hades เพื่อปล่อยตัว Persephone และให้กลับไปหาดีมิเทอร์แม่ของเธอ สิ่งที่น่าประหลาดใจสำหรับเราก็คือ Hades เขายอมปล่อยตัว Persephone ค่ะ แล้วก็ให้เธอเนี่ยกลับไปหาดีมิเทอร์แม่ของเธอ แต่ว่า Hades เนี่ยเขาก็ฉลาดแหละ และเขาก็หลงรัก Persephone มาก เพราะฉะนั้นเนี่ยจะปล่อยไปเฉยๆอ่ะมันก็ไม่ใช่เรื่องเนาะ มันก็เลยมีการใช้กลอุบายค่ะ เพื่อให้แน่ใจว่ายังไงซะ Persephone เนี่ยก็จะต้องกลับมาหาเขาบ้างแหละ ก่อนที่จะจาก Persephone ไปเนี่ย เขาได้มอบผลไม้ชนิดหนึ่งให้เธอค่ะ ซึ่งก็คือผลทับทิม เป็นผลไม้แห่งการจากลา พอ Persephone รับไว้เนี่ย เขาก็ได้กินผลทับทิมแห่งยมโลกเข้าไปค่ะ ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจนะว่าทำไม Persephone ถึงกินเข้าไป อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเกิดความเครียดวิตกกังวล แล้วตั้งแต่มาเนี่ยยังไม่ได้กินอะไรเลย ก็อาจจะหิว แล้วก็เห็นว่าอ่ะไหนๆก็ได้มาแล้ว เดี๋ยวจะได้กลับไปหาแม่แล้ว ก็เลยลองกินเข้าไปสักคำหนึ่ง และเหตุการณ์ที่ตามมาก็คืออะไรรู้ไหมคะ เขามีกฎอยู่ค่ะว่าผู้ใดก็ตามที่ได้ลิ้มรสอาหารแห่งยมโลก ผู้นั้นเนี่ยก็จะต้องเป็นของยมโลกตลอดไป ด้วยเหตุนี้เองค่ะ Persephone เนี่ยก็เลยถูกลิขิตให้กลับไป และซุสเนี่ยนะคะ ก็ได้ส่งลีอาที่เป็นแม่ของ Hades แล้วก็แม่ของเขาเองเนี่ยให้ไปทำการตกลงกับ Hades เรื่อง Persephone ค่ะ ข้อตกลงเนี่ยนะคะ มันถูกระบุว่า Persephone เนี่ยจะต้องอยู่กับ Hades เป็นเวลา1ใน3ของปี และจะต้องเป็นอย่างนี้ทุกๆปี บางที่ก็มีเหมือนกันที่จะบอกว่าเป็นเวลา 6 เดือนต่อปี ส่วนช่วงเวลาที่เหลือเนี่ย Hades ก็จะยอมให้ Persephone เนี่ยได้กลับไปอยู่กับดีมิเทอร์แม่ของเธอบนโลกค่ะ ดีมิเทอร์เนี่ยพอได้ลูกสาวกลับมาเนี่ยก็ดีใจแล้วก็ปลื้มปิ่มมีความสุขที่สุด ถึงแม้จะไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดทุกๆปี แต่ก็ยังได้มีโอกาสที่จะได้เห็นหน้า ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาที่มากโขอยู่แหละในแต่ละปีเนี่ย พอ Persephone เนี่ยได้กลับมาหาแม่ของเธอ มันก็ทำให้อะไรหลายๆอย่างเนี่ยดีขึ้น และเนื่องจากเธอเนี่ยเป็นเทพีแห่งเกษตรกรรมแล้วก็ผลผลิตถูกไหมคะ มันก็เลยทำให้พืชผลต่างๆเนี่ยพากันออกรวงออกผลพื้นดินชุ่มฉ่ำชุ่มชื้นกันเต็มไปหมด ดอกไม้ก็บานสะพรั่งฤดูใบไม้ผลิก็มาถึง และตรงนี้นะคะ ตามตำนานเนี่ยเขาถือว่ามันเป็นสาเหตุของการเกิดฤดูกาลค่ะ ก็คือเมื่อ Persephone เนี่ยได้กลับมาอยู่กับแม่ของเธอ ก็จะทำให้โลกเนี่ยกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ซึ่งนั่นเนี่ยก็จะหมายถึงฤดูใบไม้ผลิถึงฤดูร้อนค่ะ และเมื่อถึงเวลาที่ Persephone เนี่ยจะต้องกลับไปยมโลกอีกครั้ง ดีมิเทอร์เนี่ยก็จะเกิดความเศร้า โลกเนี่ยก็จะเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงถึงฤดูหนาว คราวนี้เขาก็อยู่ด้วยกันแล้วก็เป็นอย่างนี้กันทุกปีทุกปี แล้วตกลงเขารักกันไหม แม้ว่าจุดเริ่มต้นของเขาเนี่ยค่ะมันก็จะเป็นการลักพาตัวกันมาเนาะ จะดูขลุกขลักไม่ค่อย smooth ราบรื่นสักเท่าไหร่ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยค่ะ Persephone เนี่ยเขาก็หลงรัก Hades ขึ้นจริงๆ แล้วพวกเขาเนี่ยก็ร่วมกันปกครองยมโลกค่ะ Persephone เนี่ยเธอเหมือนจะดูเป็นเด็กสาวที่บริสุทธิ์ไร้เดียงสาเวลาที่เธออยู่กับแม่ของเธอใช่ไหมคะ แต่เมื่อเวลาที่เธอกลับไปเป็นราชินีแห่งยมโลกเนี่ย เธอก็แปลเปลี่ยนเป็นราชินีผู้สง่าแล้วก็น่าเกรงขามมากๆเลยค่ะ จริงๆเราต้องบอกว่าตามความรู้สึกของเราเนาะ เรื่องราวความรักของเทพเจ้า Hades เนี่ย ถ้าเกิดว่าเทียบกับเทพชายองค์อื่นๆในกรีกเนี่ย ถือว่ามีความเบาสุดแล้วนะ คือค่อนข้างที่จะดูมีความรักที่ไม่ได้มากมายก่ายกองเผื่อแผ่ไปให้หลายคน และเขาก็มีการเปรียบเทียบ Persephone นะคะว่าเธอเนี่ยเป็นเหมือนสัญลักษณ์แห่งการตายแล้วก็เกิดใหม่ เหมือนกับการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาลค่ะ เหมือนเป็นตัวแทนของหญิงสาวที่บริสุทธิ์ไร้เดียงสา สู่การเป็นสตรีที่มีความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ในโลกแห่งยมโลก ก็คล้ายๆกับคนเราเนอะ พอแต่งงานไปเนี่ยชีวิตก็ไม่เหมือนเดิม แต่จริงๆแล้วจะว่าไปนะคะ Hades เองเนี่ยก็มีเรื่องซุบซิบกิ๊กกิ๊กกักกักกับเขาเหมือนกันนะคะ ลองมาฟังกันไหม ซึ่งเรื่องราวเนี่ยนะคะ ก็จะมีตัวเอกตัวหนึ่งที่กลิ่นไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ในตำนานกรีกเนี่ยนะคะ จะมีนางไม้ไมแอดคนหนึ่งที่ชื่อว่ามินเทค่ะ นางไมแอดเนี่ยนะคะ เขาได้รับยกย่องว่าเธอเนี่ยมีรูปร่างหน้าตาที่สวยงามมาก กล่าวกันว่าเขาเป็นบุตรสาวของโพทามอย ซึ่งก็เป็นเทพแห่งแม่น้ำโคไซทัสหรือว่าโคคีทัสที่ไหลผ่านยมโลกอาณาจักรของ Hades เนี่ยแหละค่ะ เรื่องราวความสัมพันธ์ของมินเทกับ Hades เนี่ยนะคะ มันมีว่ากันไว้หลายอย่างเหมือนกัน แต่ว่าเราจะเอามาเล่าให้ฟังสักอย่างหนึ่งก็แล้วกันเนาะ ว่าเขาซุบซิบกันว่าอะไร มันเหมือนกับว่ามินเทเนี่ยนะคะ เขาว่าแอบรัก Hades มานานแล้ว หรือเขาอาจจะเป็นกิ๊กกักเก่ากันก่อนที่ Hades เนี่ยจะตกลงแต่งงานกับ Persephone เนาะ คราวนี้มินเทเนี่ยเขาก็ยังไม่เลิกลาค่ะ เขาก็คิดว่าเขาอาจจะเป็นคนเก่าที่สามารถที่จะทำให้ถ่านไฟเก่าปะทุได้ตลอดเวลา ยังไงซะเดี๋ยว Hades เนี่ยก็จะเบื่อ Persephone แล้วก็ต้องกลับมาหาเขา เพราะเนื่องจากว่า Persephone เนี่ย ก็จะกลับมาอยู่กับ Hades ได้เพียงแค่1ใน3ของปีเท่านั้น มันยังมีช่วงเวลาอีกตั้งเยอะตั้งแยะ เราจะมัวเศร้าอะไรอยู่ใช่ไหมคะ เราต้องอาศัยจังหวะนั้นให้เกิดประโยชน์ อันนี้มินเทคิดนะ เราเดาว่า ซึ่งในระหว่างช่วงเวลานั้นนะคะ มันเหมือนกับว่าเซนส์ของผู้หญิงเนี่ยค่ะมันแรง Persephone เนี่ยเขาก็เลยน่าจะจับได้ว่ามินเทเนี่ยแอบแบบเหมือนลักลอบแอบมองซุ่มดูผู้ชายของเขา แล้วก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ไม่ดีหรือเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นเนี่ยก่อนจะถลำลึกไป Persephone ก็เลยต้องจัดการกำราบเธอก่อน Persephone เนี่ยก็เลยจัดการสาปนางมินเทเนี่ยให้กลายเป็นต้นมิ้นท์อยู่ตรงนั้นนั่นแหละค่ะ และก็มีการกล่าวกันด้วยนะคะว่าต้นมิ้นท์เนี่ยเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ประจำตัว Hades ค่ะ ซึ่งเขามักจะใช้ในพิธีศพ เพราะว่ากลิ่นของต้นมิ้นท์เนี่ยมันสามารถที่จะกลบกลิ่นที่มันไม่พึงประสงค์ได้เนาะ ซึ่งในยมโลกเนี่ยก็จะมีภูเขาลูกหนึ่งที่ชื่อว่าภูเขามินทีค่ะ เป็นภูเขาทางตอนใต้ที่ได้รับการขนานชื่อจาก นางไมแอดมินทีนี่แหละ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวเรื่องเล่าที่มันไม่ได้ลับอะไรของเทพเจ้า Hades เป็นเรื่องเล่ารายละเอียดเกร็ดเล็กๆน้อยๆ ถ้าใครชื่นชอบเรื่องราวนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ แล้วถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวเรื่องเล่าตำนานฟังเพลินๆ ฟังได้ทุกที่ทุกเวลาแบบนี้ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะสำหรับ EP หน้าจะมีเรื่องราวอะไรมาเล่าให้ฟังอีก อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ